ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมของทุกปีนะครับ ก็ถูก ได้รับการกำหนดจากสภาพยาบาลแห่งประเทศไทยให้เป็นวันพยาบาลสากล เนื่องจากว่าเป็นวันเกิดของฟลอเรนซ์ ไนติงเกลซึ่งเป็นบุคคลสำคัญ ในวงการพยาบาลของโลกนะครับ ในปี สองห้าหกสาม และปีนี้ สองห้าหกสี่ เป็นปีที่พยาบาลเรา กับแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนมีความเหน็ดเหนื่อยจากการ เผชิญกับโรคโควิดนะครับ โดยเฉพาะในเขตอำเภอแม่สอดเรา พยาบาลที่โรงพยาบาลแม่สอดและอำเภอซีกตะวันตกของจังหวัดตาก ก็ยังไม่ได้พักผ่อนกันเลยครับ ก็ยังทำงานเกี่ยวกับเรื่องโควิดกันตลอด เนื่องจากว่าบริเวณของเรานี้เป็นบริเวณที่มีความเสี่ยงต่อ ต่อโรคนะครับ เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ชายแดน ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวพยาบาลโรงพยาบาลแม่สอดนะครับ และพยาบาลในเขตจังหวัดตากและเขตสุขภาพที่สองทุกคนครับ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อย เธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ
ก็เหมือนชีวิตจริงของพวกเรานะครับ ที่น้องๆพี่ทุกคนที่เป็นพยาบาลมาก็อุทิศตนนะครับ ใช้วิชาชีพในการดูแลผู้ป่วย อดทนอดกลั้น ต่อความเจ็บป่วยนะครับ แล้วก็ พยายามให้กับผู้ป่วยทุกคนได้ผ่านพ้นโรคภัย และก็มีความสุขได้กลับบ้านไปอยู่ครอบครัวครับผมก็อยากจะ ขอให้ทุกๆคนนะครับ ก็มีอยู่ สาม เอส นะครับ คือตัวที่หนึ่งก็คือว่ามีการ self learning skill นะครับ ก็ทุกคนก็ต้องพัฒนาตนเองหาความรู้ให้ตัวเองนะครับ เพื่อให้เป็นคนที่มีคุณภาพ แล้วได้นำความรู้มาพัฒนาตนเองนะครับ รวมถึงสังคมด้วย ตัวที่สองก็จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ในโลกยุคใหม่นี่ความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญ จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยต่อตนเองนะครับ เราผู้ให้บริการนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยต่อต่อคนไข้ ก็อันที่สามก็คือเป็น social skill นะครับโลกยุคใหม่นี่พยาบาลเองต้องเป็นผู้ที่สื่อสาร สื่อสารตั้งแต่ผู้ป่วยมาให้สื่อสารกับคุณหมอนะครับ สื่อสารกับประชาชนในการให้เขามีความรู้ ในยุคโควิดนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ พยาบาลก็ต้องนำความรู้ ก็สื่อสารให้ประชาชนเข้าใจ ยอมรับในวัคซีน ยอมรับในการป้องกันโรคเพื่อให้ พวกเราผ่านวิกฤตไปได้ ในเนื่องในวันครบรอบวันพยาบาลสากลนะครับ ผมก็ขอให้น้องๆพยาบาลทุกคน พี่ๆพยาบาลทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความสุขตลอดไปนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มากนะคะ
ไม่กล้าถามว่าเหนื่อยบ้างไหม เพราะรู้อยู่แก่ใจ พวกท่านคงเหนื่อยนัก ไม่กล้าพูดว่าอยากให้พัก เพราะรู้อยู่แก่ใจ พวกท่านยังพักไม่ได้
สละเวลาอดหลับอดนอนไม่พักผ่อน เพื่อหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ เห็นแล้วสะเทือนใจ อยากช่วยอะไรมากกว่านี้
ขอให้พวกเรานะคะตั้งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อที่สืบทอดเจตนารมณ์ของมิสฟอเรลไนติงเกล ที่ได้มุ่งมั่น ให้การดูแลผู้ป่วยผู้เจ็บไข้ ตลอดจนผู้มารับบริการทุกท่านนะคะในฐานะที่เป็นตัวแทนขององค์กรวิชาชีพขอขอบคุณน้องๆรวมทั้งผู้บริหารและก็คณะกรรมการทุกท่านนะคะที่ได้สละเวลาเสียสละความสุขส่วนตัวตลอดจน ให้การบริการกับผู้ป่วยและญาติที่มารับบริการในโรงพยาบาลของเราจนให้ผู้ประสบการเจ็บไข้ได้ป่วยได้พ้นทุกข์นะคะแล้วก็ได้รับบริการที่ดีอย่างไรก็ตามด้วยความห่วงใย ในสถานการณ์ของโควิดพวกเราที่ได้ตั้งใจมุ่งมั่นให้การดูแลรักษาผู้ป่วยก็ขอให้ระมัดระวังดูแลตัวเองและครอบครัวนะคะเพื่อให้ปลอดโรคจากโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ด้วย ในฐานะที่วันนี้เป็นวันพยาบาลสากลพวกเราได้ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่บุคลากรรวมทั้งผู้มารับบริการทุกท่านก็ขอให้ทุกคนนะคะปฏิบัติงานด้วยความสุขและ มีพลังที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้ยืนยาวนานตลอดไปค่ะ
ขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะ อดทนไว้
เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน อยากตอบแทนใจยกมือไหว้ขอบคุณคุณหมอพยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สู้ๆนะคะอดทนไว้
ขอบคุณค่ะ
เหตุการณ์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ผ่านพ้นไปในไม่นาน
ขอบคุณนะคะ
อยากตอบแทนใจยกมือไหว้
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณคุณหมอพยาบาล
ขอบคุณนะครับ
พวกเราจะ
ขอบคุณครับ
อยู่บ้าน
ขอบคุณมากนะคะ
เพื่อให้พวก
ขอบคุณมากนะคะ
ต้องเหนื่อย พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย